แนะนำ มาด้าครับมาด้า เครื่องมังกรครับเครื่องมังกร ปี39ครับปี39รถปีสุดท้าย รถปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมครับ นะฮะ เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับเกียร์ตรง เนี่ยเกียร์ตรงนะครับรุ่นนี้90แรงม้านะครับเบาะกำมะหยี่ มีเบาะขาดนิดหน่อย ด้านซ้ายเบาะสวยครับ แผงข้างประตูก็สวย มีขาดนิดหน่อยซ่อมได้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนล้อแม็กครับ ล้อแม็กสีทำใหม่ครับสีทำใหม่ทั้งคันสวยงามภาษี65แล้ว ทะเบียนนนทบุรี สีภายนอกไม่มีตำหนิครับเพราะว่าทำใหม่ทั้งคัน ทำใหม่ทั้งคันนะครับ เนี่ย แผงข้างประตูยังเดิม นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ให้ดูภายนอกก่อน ภาพมันเบลอ แป๊บหนึ่งนะครับ จอดไว้ทั้งคืนยังไม่สตาร์ทเลยนะครับดูว่ามันติดง่ายไหม ปิดแอร์ก่อน ติดง่ายครับติดง่าย ครับ เสียงเครื่องไม่ดังครับ เครื่องนิ่ม เครื่องไม่มีไอครับ มีไอร้อนแค่ไหนก็ไม่ไอ นี่ฮะ พวงมาลัย power แท้อยู่นี่ครับพวงมาลัย power แท้ของมาด้าติดตั้งอยู่ตรงนี้ฮะมาด้าพอร์ต เสียงเครื่องนิ่มครับเสียงเครื่องนิ่ม แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็น เปิดแอร์แล้วนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ ไม่ดัง บางคันรุ่นนี้ดังมากนะ แต่คันนี้ไม่ดังครับ เสียงนิ่มเสียงนิ่ม ครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็นฉ่ำเลย เรียบร้อยครับ สีสันภายนอกสวยครับ